ที่น้องตัวเงินตัวทองเพิ่นได้ โดนเพิ่นฟาดหางใส่ นักท่องเที่ยวต่างชาติได้มาเห็นมาชมเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้าใกล้หลายเนาะทุกคน น้องนะสิตกใจเนาะเพิ่นเลยฟาด แข้ง ฟาดขาของต่างชาติไปเนาะเพิ่นทำเพิ่นเลยตกใจเลยเนาะ สบายดีสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี และท่านผู้ชมตอนนี้น้องมีถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะทุกคนซึ่งเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ที่น้องมิมีได้นำมาฝากได้นำมาเสนอให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน นักท่องเที่ยวเพิ่นได้มาเที่ยวหรือว่าได้มาเดินเล่นที่สวนลุมพินีเนาะและเพิ่นได้เห็น น้องตัวเงินตัวทองแล้วเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะทุกคน แล้วน้องตัวเงินตัวทองเพิ่นได้ฟาดขาฟาดแข้งนักท่องเที่ยวเนาะทุกคนทำให้นักท่องเที่ยวตกใจ อยากให้พี่พี เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ไปเบิ่งไปชมนำกันในคลิปวิดีโอนี้เนาะก่อนจะไปรับชมน้องมิมี่ก็ขอขอบคุณคลิปนี้จากช่อง ตามประสาบ่าวลาวเด้อที่อนุญาตให้น้องมิมี่มาทำ reaction เผยแผ่ให้พี่พี เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันถ้าผิดพลาดประการใดน้องมิมี่ก็ขอโทษขออภัยมาในคลิปนี้หลายๆเด้อ น้องมีสิปักหมุดใต้คลิปนี้ให้ พี พี เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมอยากไปเบิ่งคลิปเต็มหรืออยากไปติดตามช่อง ตามภาษาบ่าวลาวเด้อสิเป็นจั่งใดเราก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ว้าว
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นฮะ ต่างชาติตื่นเต้นใหญ่เลย
ตัวใหญ่แห้งเนาะทุกคน
เพราะว่าที่บ้านเขาไม่มี สัตว์สงวนแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวเงินตัวทองที่บ้าน
โอ
แถวยุโรปไม่น่าจะมีนะฮะ
้ ต่างชาติชื่นชอบหลายเนาะ ว้าว เออ โอ้โห ต่างชาติตกใจเลย น้องทักทายจ้า
โดนตบไปแล้ว นักท่องเที่ยวไม่สมควรจะเข้าไปใกล้นะ อันตรายนะครับ ทางสวนจะไม่รับผิดชอบนะครับ
โอ้โหประเทศไทย
สวัสดีครับบ่าวลาวตอนนี้อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผม สบายดีเด้อทุกคน นอกในไทยลาวสวัสดีครับผม ตรงนี้ตรงหน้าพระ ปราณรูป
โอ้ มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ
ต่างชาติหลายเนาะ โอ้ เพิ่นมาย่างออกกำลังกาย มาย่างเล่นเนาะทุกคน บรรยากาศดีเนาะ โอ้ เพิ่นมักเบิ่งเนาะทุกคน ตัวน้องตัวเงินตัวทอง บ้านเพิ่นบ่มีบ่เนาะ มีแต่ต่างชาตินะชื่นชอบหลาย อู้ หลายอีหลีเนาะทุกคน
ตัวเงินตัวทองนะฮะ โอ้เด็กๆไม่กลัวเลย
หลายแฮงเนาะ
เป็นมุมสวนที่สวยงามนะ
โอ้ มีน้ำพุสวยงามหลาย โอ้ เพิ่นมาออกกำลังกายเนาะ ต่างชาติหลายเนาะทุกคน โอ้ มี มีเป็ดให้ขี่อีก เป็นสวนสาธารณะเนาะ ผู้คนก็สิมาออกกำลังกาย
ผู้คนชอบออกกำลังกายนะเพราะว่าเป็นสถานที่ สร้างเพื่อ ให้ประชาชนมาพักผ่อนและออกกำลังกายนะเป็นสวนสาธารณะ ส่วนใหญ่ก็ชาวต่างชาติก็เยอะนะฮะ
บรรยากาศดีเนาะทุกคน
เป็นสวนที่ใหญ่ก็ รองลงจาก สวนเบญจกิตินะ ละแวกแถวนี้เนาะ ใกล้ๆใจกลางเมืองนะ ถือว่า สวนลุมนี้เป็น จุดสำคัญแห่งหนึ่งนะ ตรงที่สถานที่ผู้คน ทำงานนะสถานที่ในเมืองนะ สวนสาธารณะในเมืองเลยอ่าเป็น สวนสาธารณะในเมืองเลยก็ว่าได้นะ ต่างชาติก็ ยืนพักผ่อนเพราะลมเย็นนะมุมนี้
โอ้
โอ้ ลมเย็นมาก
บรรยากาศ ยามแลง โอ้โห มีรถเป็ดให้ขี่อีก น้ำพุก็สวยงามหลายนะทุกคน
ที่นี่คือเป็น ที่สัตว์สงวน เยอะที่สุดนะฮะ สวน สาธารณะที่มีสัตว์สงวนเยอะที่สุดนะฮะ ง่ายๆก็คือตัวเงินตัวทองที่เรารู้จักกันนะฮะ อยู่ร่วมกันกับ อยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้นะ ที่นี่ก็มี ปลา มี อะไรที่ให้เขากินได้นะเขาก็อยู่ได้นะ
โอ้
ไม่ทำร้าย ไม่ทำร้ายมนุษย์นะฮะ เป็นสัตว์ที่ ไม่ทำร้ายมนุษย์นะฮะ กลัวกลัวมนุษย์เนาะ โอ้โหปลาชะโดตัวนี้ โอ้โหเบ้อเลยฮะ ปลาชะโดใช่ไหม
โอ้
น่าจะใช่โอ้โหปลาชะโด ตัวใหญ่มาก นี่นะฮะสัตว์ก็อยู่ร่วมกันได้นะกับมนุษย์ ก็หากินของเขาไป ไม่ได้ทำความเดือดร้อนนะ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนะ ถือว่านักท่องเที่ยวชื่นชอบนะที่ไม่เคยเห็น สัตว์สงวนแบบนี้นะที่ประเทศเขาไม่มีแบบนี้นะครับผม
มีแต่ต่างชาติเนาะทุกคน โอ้ ชมวิวน้ำพุสวยงามหลายเนาะ
มุมนี้ถือว่าสวยมาก วันนี้ก็มีเทศกาลดนตรีเพลงสวนด้วยนะ ที่สวนลุมพินี เดี๋ยวเราจะไปชมกัน เขาจะจัดอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ ร่มรื่นมากนะ
บรรยากาศดีเนาะทุกคน
โอ้โห ดูฮะ วิวสวยมาก
เมืองไทยน่าเที่ยวมาก โอ้
อ้าว ตัวนี้ทำไมมาอยู่ในท่อนะ โผล่หัวออกมาอย่างเดียวเลย ดู
<laughs> หลายแฮงเนาะทุกคน
สบายใจเลย ตัวเบลเลอร์นะโผล่หัวออกจากท่อนะ
โอ้ สวยงามเนาะ ชมวิวเลยสวยงามหลาย
ฝรั่งชื่นชอบฝรั่งก็ไม่เคยเห็นนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ พอเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สบายดีสวัสดีครับผม
โอ้โห
ว่าไง เป็นไร มานอนคนเดียว ไปไหน ไม่ร้อนเลยไง <laughs> หนันเขี้ยว เงี้ยว โมโหแล้ว
โอ้ต่างชาติเพิ่นชื่นชอบหลายเนาะ
เราไปดูฝั่งนู้นฮะ ต่างชาติตื่นเต้นใหญ่เลย เพราะว่าที่บ้านเขาไม่มี สัตว์สงวนแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวเงินตัวทองที่บ้าน แถวยุโรปไม่น่าจะมีนะฮะ
โอ้โหลุมเบิ่งกันใหญ่เลยนะทุกคน ว้าว เพิ่นเข้าไปเบิ่งใกล้พุ่นเนาะ ตกใจกันเลย
โดนตบไปแล้ว นักท่องเที่ยวไม่สมควรจะเข้าไปใกล้นะ อันตรายนะครับ ทางสวนจะไม่รับผิดชอบนะฮะ เพราะน้องอ่า ป้องกันตัวนะถ้าใครทำอะไร เป็นการป้องกันตัวของน้องนะฮะ
ต่างชาติตกใจเลยเนาะ น้องทักทายจ้า ต่างชาติเพิ่นเข้าไปใกล้หลาย เป็นได้ พี พี เอฟ ซี กับคลิปที่น้องมีได้นำมาฝากได้นำมาเสนอในมื้อนี้เนาะ ที่น้องตัวเงินตัวทองเพิ่นได้ โดน เพิ่นฟาดหางใส่ นักท่องเที่ยวต่างชาติได้มาเห็นมาชมเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้าใกล้หลายเนาะทุกคน น้องน่าสิตกใจเนาะเพิ่นเลยฟาด แข้ง ฟาดขาของต่างชาติไปเนาะเพิ่นทำเพิ่นเลยตกใจเลยเนาะ แตกตื่นกันไปเลยเนาะทุกคน เป็นอะไร พี เอฟ ซี ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อสำหรับคลิปนี้น้องมีก็สิขอตัวไปก่อนเด้อ พี พี เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีค่ะ